มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหลังงามที่เพิ่งประกาศขายไปอีกรอบของนักแสดงมากความสามารถอย่างคุณปอนด์รุ่งรัตน์นั่นเองค่ะ สำหรับคุณปอนด์รุ่งรัตน์เป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากฝีมือที่อยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน หากท่านผู้ชมยังจำกันได้ เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เธอเคยประกาศขายบ้านในย่านวัชรพลมาแล้ว เพื่อต่อลมหายใจให้กับครอบครัว ส่วนในครั้งนี้คุณปอนก็ได้ประกาศขายบ้านหลังเดิมอีกครั้ง หลังเจอวิกฤตปัญหาถาโถม ยอมลดราคา 1 ล้านบาท จากราคาเดิมที่ตั้งไว้ 8.5 ล้านบาท เหลือ 7.5 ล้านบาท โดยได้โพสต์ผ่าน Facebook ปอนด์รุ่งรัตน์ บ้านเดี่ยวรสาวัชรพล วัชรพล รัตนโกสินทร์ คลองถนนสายไหม กรุงเทพ 8,500,000 ลด 1 ล้าน ขาย 7,500,000 บาท ขายบ้านเดี่ยว 2 ชั้น 80 ตารางวา 4 ห้องนอน ห้องน้ำในตัว 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ห้องนอน มีห้องน้ำในตัว แยกโซนเปียก โซนแห้ง ห้องครัว built-in ครัวนอกครัวใน 2 ครัว แอร์ 5 เครื่อง จอดรถได้ 2 คัน สิ่งอำนวยความสะดวก สโมสรคลับเฮาส์ กล้องวงจรปิด เดินทางสะดวกสู่ทุกจุดหมายด้วยหลากหลายเส้นทาง เช่น ทางด่วนฉลองรัช รามอินทรา วงแหวน ถนนพหลโยธิน ถนนรามอินทรา ถนนวงแหวน แวดล้อมด้วยสถานที่สำคัญใกล้เคียง ได้แก่ ห้างสรรพสินค้า อาทิ แฟชั่นไอแลนด์ เซ็นทรัลรามอินทรา คริสตัลพาร์ค โลตัส คาฟู โรงพยาบาล อาทิ โรงพยาบาลสินแพทย์ โรงพยาบาลสินสยาม โรงพยาบาลเซ็นทรัลเจเนอรัล โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนเลิศล่าเกษตรนวมินทร์ โรงเรียนโชคชัยครูเกียว โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศ โรงเรียนนานาชาติกีรพัฒน์ โรงเรียนบดินทร์เดชา โรงเรียนสตรีวิทยา 2 ทั้งนี้เธอยอมรับชีวิตอาภัพช่วยเหลือคนอื่นมามากมาย แต่พอตัวเองเดือดร้อนกลับไร้ที่พึ่ง แถมลูกหนี้ที่ยืมเงินไปก็ไม่ยอมจ่ายคืนมาสักคน คุณปอนเผยว่า ยอมรับว่าตอนนี้ชีวิตเจอปัญหาถาโถมหลายด้านมาก ปัญหาบางอย่างต้องใช้สติในการแก้ ปัญหาบางอย่างต้องใช้เงินในการแก้ ซึ่งตัวพี่เองตลอดชีวิตที่ผ่านมา มีคนเป็นหนี้พี่หลายคนมาก หลักหมื่น หลักแสน หลักหลายแสน มีหมด บางคนติดค้างกันมาเป็น10 ปี ไม่เคยคิดดอกเบี้ยอะไร แต่ก็ไม่ยอมคืนเงินต้นสักที ซึ่งมาวันนี้พี่มีปัญหาที่ต้องใช้เงินมาช่วยแก้ พี่เลยต้องหาวิธีของตัวเอง เพื่อให้รอดกับปัญหาที่เกิดขึ้น และตัดสินใจประกาศขายบ้านอีกครั้ง บ้านที่ประกาศขายก็หลังเดิมค่ะ ที่ก่อนหน้านี้ได้ประกาศขายไปแล้ว1ครั้ง ซึ่งตอนนั้นก็มีคนสนใจโทรเข้ามาสอบถามเยอะเหมือนกัน แต่ด้วยสถานการณ์โควิดที่ตอนช่วงนั้นค่อนข้างน่ากลัว ทำให้คนที่สนใจเขาไม่สามารถเข้ามาดูบ้านได้ แล้วเราเองก็ไม่สะดวกในตอนนั้นที่จะให้ใครเข้ามาในบ้าน เพราะเรามีคุณแม่ที่แก่ป่วยเป็นเบาหวาน พี่เองก็ป่วยมีโรคประจำตัว โรคทางเดินหายใจตอบสนองรุนแรง ที่เป็นมานานมาก เลยค่อนข้างซีเรียสกับคนที่จะเข้าออกในบ้านมาก แล้วประกอบกับช่วงนั้นพี่ก็ยุ่งมาก ลงไปทำงานที่ภูเก็ตตลอด ทำให้ไม่ได้สานต่อ คือตอนนั้นที่อยากขายบ้าน เพราะอยากไปสร้างบ้านชั้นเดียว มีบริเวณเยอะกว่าบ้านหลังนี้ อยากปลูกต้นไม้ อยากให้แม่ได้อยู่ในที่ที่อากาศดีๆ โปร่งๆ มีบริเวณให้เดินให้วิ่ง มันก็น่าจะดี และเงินที่เหลือก็ให้แม่เก็บไว้ ถ้าวันหนึ่งไม่มีพี่ ทุกคนก็จะได้ไม่ลำบาก แต่ตอนนั้นถ้ามันยังขายไม่ได้ เราก็อยู่หลังนี้ไปก่อน ไม่ได้เร่งรีบอะไร แต่ตอนนี้มันมีความจำเป็นบางอย่างที่พี่ต้องใช้เงิน ก็ยอมที่จะขายสมบัติตัวเองสำหรับบ้านที่ขายเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้น 80 ตารางวา 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ โครงการรักษาปาร์คเลน วัชรพล ตอนแรกที่ประกาศขายคือ 8,500,000 บาท แต่ก็เข้าใจว่าในช่วงนี้เศรษฐกิจแย่ๆ มันก็อาจจะขายยาก ทุกคนเจอโควิดก็สะดุดกันหมด เลยขอลดราคาลงมา 1 ล้านบาท เหลือราคาขายที่ 7,500,000 บาท สำหรับท่านที่สนใจติดต่อเบอร์ที่แจ้งไว้ได้เลยค่ะ เรียกว่าเป็นบ้านหลังงามของนักแสดงมากความสามารถ ทางเราก็ขอให้คุณปอนขายบ้านได้เร็วๆนะคะในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ